ครับวันนี้ก็ขอ หยุดการสอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็ให้พวกคุณไปทำต่อตามนี้แล้วกัน นะครับ เมื่อครบ สิบสอง ชิ้นนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติด นะครับ ไฟสีแดง
อาจารย์ครับ อาจารย์พอจะช่วยแบบส่งแบบไอ้ปริ้นไอ้ตัวอย่างพวกเนี้ยมาให้พวกเราดูได้ไหมครับเราแบบงใจเผื่อแบบ เรามีตรงไหนไม่เข้าใจแล้วหรือคำถามไม่ออกหรือแบบรู้สึกทีว่าสงสัยก็คือตอนที่ว่าเราทำงานแล้วอะไรเงี้ย
ผมพูดไปก็ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เปิดไมค์ นะ คือตั้งแต่คราวหน้าเป็นต้นไปเนี่ย นะครับเราก็จะเริ่มการ ลงแบบฝึกหัดเบื้องต้นละ นะก็จะมีตัวโปรแกรม ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ไปเรื่อยๆ นะครับในแต่ละโปรแกรมนะครับเขาก็จะนะครับโปรแกรม ดี หนึ่ง ควบคุมการทำงานของไฟ นะครับมี Input Output ลักษณะตัวนี้เขากำหนดมาให้ นะแล้วเขากำหนดโจทย์ นะเมื่อกดปุ่ม เอ็กซ์ ศูนย์ บนโต๊ะทำให้หลอดไฟ วาย ศูนย์ ติด นะอย่างเงี้ย นั่นนี่คือเงื่อนไขการออกแบบแล้วคุณก็ทำการออกแบบแล้วก็เขียน ladder ลงไป นะเหมือนกับที่ที่การบ้านเมื่อคราวที่แล้วที่ผมให้ไป นะครับ ดี สอง ตามนี้นะครับทำการควบคุมมี Input Output ลักษณะตัวนี้ นะแล้วก็เริ่มออกแบบตามกำหนดเงื่อนไข นะแล้วก็วาด ladder จริงมันไม่มีอะไรหรอกถ้าคุณอ่านไปด้วยแล้วทำตามไปด้วย นะเพราะว่า วันนี้ที่สอนถึงในตัวเคาน์เตอร์ก็หมดละ นะบทต่อไปก็คือเริ่มทำจริงแล้ว เนื้อหาการสอนก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็อย่างที่บอกนะฮะถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ทำตามที่ผมอธิบายมันก็น่าจะทำได้ นะก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ input ก่อนมันคือ x output ก็คือ y เนี่ย มีครบสิบสองชิ้นแล้วนี่ โอเคเท่ากับ ซี โอ เท่ากับสิบสอง นะเมื่อ reset ใหม่ นะตัวนี้ก็เริ่มทำงานต่อ นะแล้วก็เคาน์เตอร์เลยนะเป็นทั้งหมดสิบสองชิ้นแล้วก็ไฟตัวนี้ก็จะดับลง อันนี้ผมแถมไฟสีเหลืองสีเขียวสีแดงให้ด้วยเนี่ย สีเขียวหมายถึงว่า ป้อน นะครับสายพานทำงานป้อนชิ้นงานต่อไป นะเมื่อไฟสีแดงโชว์ปุ๊บสายพานหยุด นะครับ ตัวนี้หยุดการป้อน อ่าพอครบสิบสองชิ้นปุ๊บก็หยุดการป้อนชิ้นงานเอ้ยการป้อนสินค้า นะครับแล้วก็ไฟแดงก็โชว์ตัวนี้ไฟนี้ก็ดับลง นะครับถ้าใครไม่ยังไม่รู้เรื่องอีกนะครับก็แนะนำว่าให้ไปเปิดชีตตัวนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนของชีตแต่ละหน้า ในแต่ละหน้ามันก็จะมีอธิบายมี ladder มาให้แล้วก็มีคำอธิบายในตัวนั้นอยู่แล้ว การ interlock อะไรพวกนี้ ก็เปิดชีตแล้วก็ทำตามชีตก็ได้ Reset Reset ป้อนชิ้นงานใหม่ โอเคนะครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่ ไม่มีครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สัปดาห์หน้ามาน่าจะหนักนะครับเพราะว่าเราต้อง ใช้เนื้อหาที่เราเรียนมาจนถึงวันนี้ทำการออกแบบตัว ladder เพื่อให้มันทำงานตามที่เขาต้องการ นะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างนะครับอยากจะทำก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รันจากชีตตัวนี้ไปเลย เริ่ม ตัวนี้ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ วันนี้วันนี้เราทำไปแล้ว นะครับควบคุมประตูเปิดปิดได้แล้ว ในคราวหน้ามาก็เริ่ม ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ควบคุมการทำงานหลอดไฟ ดี หนึ่ง ง่ายๆนะครับ ดี สอง ก็จะเริ่มยากหน่อย นะเนื่องจากว่ามีเซ็นเซอร์ตรวจตรวจจับวัตถุ ตัวนี้ก็คือ interlock นั่นแหละ บี หนึ่ง บี สอง นะครับ ถ้าใครว่างๆอยากจะทำก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันติดปัญหาขึ้นมาจะได้มามาคุยกันตอนที่สอน โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ขอแค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ